เรื่องต่อมานี้ถ้าใครมีข้อสงสัยก็พิมพ์ถามได้นะครับ เรื่องของซีซั่นประกาศสิ้นสุดซีซั่นฤดูร้อนประจำปี หกสี่ ก็คือซีซั่นที่กำลังดำเนินอยู่นี่แหละอ่ะมาดูกันมาดูกัน เดี๋ยวผมจะยึดฝั่งขวาเป็นหลักแล้วกัน เพราะฝั่งขวาเนี่ยผมสรุปมาให้แล้วน่าจะอ่านง่ายกว่าเนาะอย่างแรกก็คือมาดูที่กำหนดการนะครับ ข้อหนึ่งกันก่อนนะเขาบอกว่าซีซั่นฤดูร้อน หกสี่ เนี่ยจะจบ สิบห้า กันยาวันพุธในสัปดาห์หน้าจะหมดซีซั่นแล้ว ใครยังของไม่ V แล้วจะบวกให้ V เนี่ยก็ไปบวกซะ หรือว่าใครจะจบซีซั่นก่อนก็ไปจัดการให้เรียบร้อยนะครับ นอกจากการจบซีซั่นฤดูร้อนเนี่ยจะมีซีซั่น plus เปิดในวันเดียวกันก็คือ สิบห้า กันยายนเลยนะครับ ส่วนซีซั่น plus เป็นยังไงเดี๋ยวได้พูดกันว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราไปต่อก่อน ข้อสองนะครับ ข้อสอง ตัวละครและ quest นะครับเขาบอกว่าในวันที่ สิบห้า กันยาเนี่ยจะมีการดำเนินการต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ตัวละครซีซั่นฤดูร้อนเนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นตัวละครทั่วไป ใครที่ไม่ยอมจบการศึกษาด้วยตัวเองก็จะโดนบังคับให้เป็นตัวทั่วไป สอง quest และภารกิจท้าทายซีซั่นจะถูกลบทิ้งทั้งหมด เช่น ภารกิจท้าทายตัวซีซั่นบรรลุเลเวล สิบถึงหกสิบเอ็ด หรือว่าของขวัญฤดูใบไม้ร่วงแสนสดชื่น อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคือ quest อะไรเหมือนกันนะ กล่องของขวัญจากผู้คานะครับ มีซีซั่นใบมีดสองคมของลูเคเซียนั้น อันนี้ก็คือ quest ลงอาโทรักซิออน ลงมาต่อ ข้อสาม เรื่องของบัตรผ่านซีซั่นแล้วก็บัตรภูตดำ เขาบอกว่าภารกิจท้าทายของบัตรผ่านซีซั่นหรือว่าภูตดำทั้งหมดเนี่ยจะถูกปรับให้สำเร็จ แปลว่าตอนนี้เราจะรับรางวัลได้หมดเลยแม้จะตัวซีซั่นเวลไม่ถึง หกสิบเอ็ด อันนี้คือผมตีความจากที่เขาเขียนล้วนๆนะ อันนี้ก็ไม่มีผลอะไรกับคนที่รับไปหมดแล้วนะครับ ข้อต่อมาก็คือเขาบอกว่าต้องรับรางวัลก่อน สิบห้า กันยายนนะ ไม่งั้นทุกอย่างจะโดนลบทิ้ง โดนลบทิ้งเท่ากับอด โดนลบทิ้งเท่ากับสภาพ <laughs> อะไรแบบนั้น ดูพอสอมากไปหน่อย โทษโทษโทษนะข้อต่อมาข้อต่อมา ถ้าใครใช้บัตรภูตดำนะครับ จะต้องรับรางวัลของบัตรผ่านทั่วไปก่อน ถึงจะรับรางวัลบัตรผ่านภูตดำได้ อันนี้ก็สำหรับคนที่เติมบัตรผ่านภูตดำเนาะอ่ามาข้อที่สี่กันนะครับ ไอเทมที่จะถูกลบ อันนี้สำคัญมากนะครับ ไอเทมที่จะถูกลบ แนะนำว่าทุกคนควรจะดูนิดนึง อันนี้ผมจะมีหลายบรรทัด ก็มาที่หมวดแรกกันก่อนนะครับ หมวดแรกก็คือบรรทัดนี้นะครับ หมวดแรกก็คือหินดำกาลเวลา แร่ทูบาล่า หินฟอก ห่อหินต่างๆ หนามแห่งรอยแยก หินดำคลื่นน้ำเกาะแข็ง พวกนี้เนี่ยคือหินบวก หินที่ใช้ในการตีบวกของทูบาล่าทั้งหมดเลย ทั้งนั้นเลยนะครับถ้าคุณยังมีเหลือแล้วแบบของฉันวีหมดแล้ว ฉันจะเอาไปทำอะไรได้เนี่ย มีหลายทางเลือกครับ คุณอาจจะเอาไปแลก อย่างหินดำกาลเวลาเนี่ยมันจะเอาไปแลก stack ได้ด้วยนะ เอาเมาส์ไปชี้มันจะบอก หรือว่าถ้าคุณบอกว่า เอ้ย ฉันไม่อยากได้ stack ฉันอยากได้ตังค์เนี่ย ก็เอาหินไปโยนร้านครับ หินดำกาลเวลาได้ราคาเหมือนกัน แร่ทูบาร่าห้าหมื่นมั้ง เออ หินดำกาลเวลานี่ได้แสนหนึ่ง แล้วก็หินฟอกได้ก็ละสองแสนนะครับ ทีนี้มาข้อที่สองก็คือใบรับรองชื่อเสียงนักผจญภัย กล่องหินแลกเปลี่ยนทูบาร่า และหินแลกเปลี่ยนทูบาร่า กล่องของขวัญจากผู้คา นาฬิกาจับเวลาผู้ขาหมวดนี้ก็คือของที่คุณต้องใช้ในการจบการศึกษาล่วงหน้าหรือว่าจบการศึกษาด้วยตัวเองถ้ามันถึงสิบห้ากันยาแล้วของพวกนี้จะโดนลบทั้งหมดนะครับเพราะว่าคุณไม่ต้องจบด้วยตัวเองแล้วเขาก็จะบังคับคุณจบแล้วก็ลบไอเทมพวกนี้ไปด้วยเลยนะครับอันนี้ก็ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากมายเนาะแค่ว่าถ้าคุณอยากจะใช้นาฬิกาจับเวลาผู้ค่าเนี่ยเพื่อสร้างตัวอีกตัวหนึ่งขึ้นมาให้มีเลเวลกับ skill point เท่ากับตัวซีซั่นเนี่ยก็อย่าลืมใช้ก่อนสิบห้ากันยานะครับจะดองเก็บไว้เนี่ยไม่ได้โดนลบนะข้อต่อมาคัมภีร์สายหมอกวายุกล่องสนับสนุนการเติบโตตามเลเวลกล่องการผจญภัยซีซั่นคัมภีร์สายหมอกแดงอันนี้คือหมวดที่เป็นแบบเรา level up ตัวซีซั่นแล้วเราจะได้ของพวกนี้มาตาม quest ตามกล่องต่างๆอ่าไอ้พวกนี้ก็จะโดนลบทั้งหมดนะครับข้อต่อมาอุปกรณ์และเครื่องประดับที่ไม่ได้ถูกเปลี่ยนเป็นของทั่วไปเออเป็นอุปกรณ์และเครื่องประดับทูบัลล่านะเออแล้วทำไมผมไม่พิมพ์ว่าทูบัลล่าวะอุปกรณ์และเครื่องประดับทูบัลล่าที่ไม่ได้ถูกเปลี่ยนเป็นของทั่วไปคืออะไรนะครับเวลาปกติคุณจบซีซั่นเนี่ยมันจะได้หินทำให้ของทูบัลล่าเป็นของทั่วไปใช่ไหมถ้าคุณเปลี่ยนของทูบัลล่าเป็นของทั่วไปแล้วเนี่ยของชิ้นอื่นๆมันจะไม่มีหินเหลือแล้วอ่ะก็คือของทูบัลล่าชิ้นอื่นๆมันจะใส่ได้เฉพาะตัวซีซั่นซึ่งของทูบัลล่าที่ใส่ได้เฉพาะตัวซีซั่นพวกนั้นน่ะมันก็จะถูกลบครับข้อต่อมาก็คือเศษแล้วก็ใบดิสโก้ซีซั่นแล้วก็หีบบามาเคียนะครับหีบแห่งรอยแยกอันนี้ก็คือพวกของที่ได้จาก quest ทั้งหลายแหล่แล้วก็ใบดิสโก้ drop จากมอนอะไรเงี้ยก็ไปใช้ให้เรียบร้อยนะครับถ้าจะใช้จริงๆผมก็แนะนำว่าไปใช้เถอะนะเพราะว่ามันได้หินดำกาลเวลาด้วยนะครับเอาไปขายก็ได้ราคาอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าใครแบบขี้เกียจจริงๆก็ช่างมันก็โดนลบก็โดนลบไป <laughs> ไม่ต้องแคร์ทีนี้มาตรงนี้นิดนึงนะครับใบแลกเปลี่ยนอุปกรณ์บอสจะไม่ถูกลบแต่จะใช้ในซีซั่น plus ไม่ได้ถ้าให้ผมตีความเนี่ยผมตีความว่าถ้าใครดองไว้ก็คือต้องไปจัดการให้เรียบร้อยใครวางแผนจะใช้หอยสังแลกไอใบบอสเนี่ยเอาไปแลกอย่างอื่นเนี่ยอาจจะดีกว่าเพราะอะไรเพราะว่าซีซั่น plus แลกของบอสได้ทุกชิ้นหนึ่งครั้งต่อตระกูลนะครับคือถ้าคุณวางแผนว่าจะเอาหอยสังไปแลกใบแลกเปลี่ยนของบอสเนี่ยบางทีอาจจะไม่ค่อยจำเป็นหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่คนนะย้ำว่าแล้วแต่คนนะข้อต่อมาก็คือเขาบอกว่าใบรับรองกลุ่มการค้าอีกาดำทั้งหนึ่งและสองนะครับที่มันจะใช้รับส่ง quest จากผู้ค้าได้เนี่ยยังใช้ได้ปกติแม้จะจบซีซั่นไปแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เนาะ พี เอ มีแก้ประกาศเรื่องแลกอาวุธทูบาร่า V เหมือนอธิบายเข้าใจเพิ่มขึ้นมานิดนึงอ๋อหมายถึงเพิ่งแก้เหรอครับอันนี้อันนี้อันนี้ที่ผมอ่านเพิ่มให้ในการแปลจากเกาหลีนะครับสรุปสรุปซีซั่นใบแลกเปลี่ยนอุปกรณ์บอสที่ท่านมีอยู่จะไม่ถูกลบและจะยังสามารถใช้งานไอเทมดังกล่าวได้ตามปกติในซีซั่นถัดไปขอแจ้งให้ท่านทราบว่าจะไม่สามารถรับใบแลกเปลี่ยนอุปกรณ์บอสในซีซั่น plus ได้โอเคหมายความว่าถ้าคุณมีใบแลกเปลี่ยนอุปกรณ์บอสดองไว้จากของเดิมเนี่ยคุณไม่ต้องรีบใช้แล้วก็ได้คุณสามารถเก็บไว้ใช้หลังซีซั่นพลัสก็ได้อ่าไม่ต้องกังวลและไม่ต้องรีบใช้ภายในสิบห้ากันยายนแล้วถ้าอย่างนี้โอเค อันนี้คือเรื่องไอเทมที่จะถูกลบนะครับระวังดีๆนิดนึงนะข้อที่ห้านะครับไอเทมที่จะส่งมอบถามว่าไอเทมที่จะส่งมอบนี่สำหรับใครบ้างล่ะสำหรับใครก็ตามที่ยังทำ quest จบการศึกษาซีซั่นไม่เสร็จจะได้รับไอเทมดังต่อไปนี้ผ่านจดหมายตัว B กล่องรางวัลในความทรงจำแล้วก็กำลังใจจากผู้ค้าถามว่าไอ้กำลังใจจากผู้ค้ามันทำอะไรได้วะพี่มันเป็นจดหมายที่ให้กำลังใจเราคือถ้าคุณอ่านคุณอาจจะซึ้งว่าทำไมผู้ค้าน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โยนมันทิ้งไปนะครับเพราะว่าเปลืองช่องหนึ่งช่อง แซวแซวหยอกหยอกเออแต่ถ้าลบตัวซีซั่นไปแล้วเนี่ยจะไม่ได้ของดังกล่าวนะครับคือบางคนอาจจะแบบเผลอกดลบตัวซีซั่นเออแต่ผมว่าจริงๆเคสนี้มันคงไม่มีหรอกกล่องรางวัลในความทรงจำเนี่ยเวลาเปิดออกมามันก็จะเป็นพวกของต่างๆจากผู้ค้าทั้งหลายแต่หลักๆก็เป็นพวกของแจกที่มันจะได้เวลาเราจบซีซั่นปกตินั่นแหละมาที่ข้อหกข้อหกก็คือเรื่องของ quest ที่ยังทำได้มีอะไรบ้าง quest รางวัลพิเศษซีซั่นจะยังทำได้ผ่านผู้ดำเสมอหลังจบซีซั่นไปแล้วอันนี้สำคัญนะครับ quest ประดับคาโปเทียวีทำได้เรื่อยๆนะครับไม่ต้องกังวลสำหรับใครที่แบบอาจจะเป็นผู้เล่นใหม่เพิ่งมาเล่นแบบเฮ้ยพี่ผมแบบทำไม่ทันมันต้องรีบทำเลยใช่ไหมหรือว่าจะหายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคำตอบก็คือไม่หายนะครับคุณสามารถทำได้เรื่อยๆหลังจากจบซีซั่นไปแล้วไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลแต่เอาจริงๆก็คือมันง่ายมากนะครับของซีซั่นฤดูร้อนเนี่ยคือแค่คุยๆกับผู้ค้าอะไรนิดหน่อยเสร็จเลยนะครับถ้ายังไม่ทำก็ไปทำเถอะจะได้มีของดีๆใส่เนาะทีนี้มาที่ข้อเจ็ดข้อเจ็ดนี้จะยาวหน่อยนะครับเดี๋ยวผมพูดให้ฟังข้อเจ็ดคือของทูบาร่าที่ยังไม่ได้เปลี่ยนให้เป็นของทั่วไปก่อนปิดเซิร์ฟสิบห้ากันยายนครับทีนี้ถ้าวางแผนจะจบล่วงหน้าหรือว่าจบการศึกษาด้วยตัวเองนะแล้วก็คิดจะเปลี่ยนของทูบาร่าเป็นของทั่วไปด้วยตัวเองเนี่ยข้อนี้ไม่ต้องอ่านแต่ผมจะอ่านให้ฟังนะครับว่ามันเกี่ยวกับอะไรเนาะมันจะมีเคสของการที่บอกว่าเขาจะลบของทูบาร่าที่ไม่ใช่ของทั่วไปทิ้งใช่ไหมแต่ทีนี้สำหรับใครบางคนอาจจะแบบเราดองไว้แล้วลืมมาเปลี่ยนไม่ได้ติดตามช่วงนี้อาจจะไม่ได้เล่นหรือว่ามีภารกิจสำคัญอะไรอย่างเงี้ยแล้วสิบห้ากันยาเอ้าปรากฏว่าเฮ้ยของทูบาร่าฉันยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นของทั่วไปเลยแบบนี้ที่เล่นมาทั้งซีซั่นหายหมดเลยหรอคำตอบก็คือไม่หายนะครับของทูบาร่าเนี่ยจะมีหลักเกณฑ์ที่เขาจะเปลี่ยนเป็นของทั่วไปให้โดยอัตโนมัติอยู่เราก็มาดูว่าหลักเกณฑ์คืออะไรบ้างข้อ เจ็ดจุดหนึ่ง ก่อนของทูบาร่าที่ระดับตีบวกสูงสุดในแต่ละส่วนจะถูกเปลี่ยนเป็นของทั่วไปโดยอัตโนมัติครับส่วนละหนึ่งชิ้นเนาะยกเว้นต่างหูกับแหวนเนี่ยจะได้สองชิ้นด้วยกันรวมทั้งหมดเนี่ยจะมีสิบสามชิ้นเช่นถ้าเรามีถุงมือทูบาร่า V กับถุงมือทูบาร่าตรีระบบเนี่ยจะทำให้ถุงมือทูบาร่า V เป็นของทั่วไปโดยอัตโนมัติส่วนถุงมือทูบาร่าตรีเนี่ยจะโดนลบทิ้งทีนี้หากระดับตีบวกเท่ากันเนี่ยให้ไปดูข้อ เจ็ดจุดสอง ครับข้อ เจ็ดจุดสอง บอกว่าของทูบาร่าที่ใช้หินตรอกตราไอเทมจะถูกเปลี่ยนเป็นของทั่วไปเช่นถ้าเรามีถุงมือทูบาร่า V อยู่สองชิ้นแล้วกันนะครับชิ้น A เนี่ยตอกตราไว้ชิ้น B ไม่ได้ตอกตราแปลว่าถุงมือทูบาร่า V ชิ้น A ที่ตอกตราไว้เนี่ยจะได้รับการเปลี่ยนให้เป็นของทั่วไปโดยอัตโนมัติส่วนชิ้น B ที่ไม่ได้ตอกตราไว้เนี่ยจะโดนลบทิ้งแต่หากระดับตีบวกเท่ากันแล้วก็ยังตอกตราเหมือนกันหรือว่าไม่ได้ตอกตราเหมือนกันด้วยเนี่ยให้ไปดูข้อ เจ็ดจุดสาม เพิ่มครับข้อ เจ็ดจุดสาม ว่าไงล่ะของทูบาร่า ที่ทำชิ้นล่าสุดจะถูกเปลี่ยนเป็นของทั่วไปโดยอัตโนมัติครับ เช่น ถ้าเรามีถุงมือทูบาร่า V ชิ้น C ไม่ได้ตอกตรานะ แล้วก็ตีติดในวันที่ หนึ่ง กันยายนนะครับ กับถุงมือทูบาร่า V ชิ้น D ไม่ได้ตอกตราเหมือนกัน แต่ว่าตีติดในวันที่ สิบ กันยายน แบบนี้เนี่ยถุงมือทูบาร่า V ชิ้น D จะถูกเปลี่ยนเป็นของทั่วไปโดยอัตโนมัติ เพราะว่าตีติดทีหลังทำของล่าสุดเนาะ เออ คือตีติดล่าสุดก็จะโดนเปลี่ยนเป็นของทั่วไปนะครับ ของทูบาร่าอื่นๆ ที่ถูกลบเนี่ยจะไม่สามารถกู้คืนได้ ก็คือโดนลบแล้วลบเลยนะครับ ข้อสองก็คือเขาบอกว่าของทูบาร่าเหล่านี้จะเข้าไปอยู่ในกระเป๋าตัวละครซีซั่นที่โดนเปลี่ยนเป็นตัวทั่วไปแล้ว หากช่องกระเป๋าเต็มจะเด้งเข้าคลังไฮเดลแทน ถ้าถามผมนะ แนะนำว่าให้จบการศึกษาแล้วก็ทำเองเถอะครับ จะได้ไม่พลาดแล้วก็มีเวลาเช็คของด้วยว่าเราอยากจะทำให้ชิ้นนี้เป็นของทั่วไปจริงใช่ไหม เดี๋ยวเกิดมั่วซั่วอะไรขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีเวลาแล้วมันจะแบบถ้า จี เอ็ม เขาลบไปแล้วมันไม่สามารถกู้คืนได้ เพราะฉะนั้นเราให้เวลากับมันตรงนี้นิดนึงนะครับ ทีนี้มันมีข้อควรทราบตรงนี้เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังละกันเนาะหากต้องการใช้อุปกรณ์อื่นที่ถูกลบโดยไม่ใช่อุปกรณ์ที่ถูกเปลี่ยนโดยอัตโนมัติเนี่ยกรุณาติดต่อศูนย์บริการลูกค้าภายในวันที่ สิบสาม ตุลาคม หกสี่ ก่อนการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ครับเพื่อขอความช่วยเหลือเรื่องการแลกเปลี่ยนโดยอยู่ในสถานะที่ไม่ได้สวมใส่อุปกรณ์นั้นอยู่ก็คือพูดง่ายๆว่า สิบห้า กันยาคุณเปิดมาเอ้าไอ้เชี่ยกูลืมเปลี่ยนของทูบาร่าเป็นของทั่วไปแล้วเขาก็เปลี่ยนให้อัตโนมัติแล้วปรากฏว่าเอ้าก็ผมจำได้ว่าชิ้นเนี้ยผมจะทำชิ้นนี้เป็นของทั่วไปผมไม่ได้อยากได้ชิ้นนี้พอเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นคุณสามารถติดต่อศูนย์บริการลูกค้าภายในวันที่ สิบสาม ตุลาคมได้เพื่อให้เขาดึงชิ้นนั้นกลับมาแทนนะครับหากกรอกรายละเอียดดังต่อไปนี้ขณะแจ้งเรื่องเนี่ยจะทำให้ทีมงานของเราช่วยเหลือท่านได้รวดเร็วยิ่งขึ้นก็คือบอกว่าชื่อแล้วก็ระดับของอุปกรณ์ที่ถูกเปลี่ยนอัตโนมัติที่ท่านต้องการแลกเปลี่ยนแล้วก็ชื่อระดับของอุปกรณ์ที่ต้องการเปลี่ยนให้ระบุมาให้ชัดเจนเขาจะได้ทำให้เลยแต่ว่าที่สำคัญก็คือท่านสามารถยื่นเรื่องขอแลกอุปกรณ์ที่ถูกแลกเปลี่ยนโดยอัตโนมัติเนี่ยได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นกรุณาเลือกอย่างระมัดระวังเพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยแนะนำว่าจบการศึกษาแล้วทำเองเถอะจะได้ไม่พลาดแล้วก็มีเวลาเช็คของนะครับจบกันไปในเรื่องของการจบของซีซั่นฤดูร้อนเดี๋ยวผมอ่านแชทนิดนึงเผื่อส่วนต่อมาก็คือซีซั่น plus ครับซีซั่น plus ต่างจากเดิมยังไงล่ะมันมีแบ่งสองส่วนด้วยกันส่วนแรกก็คือซีซั่น plus ระบบที่จะมาตั้งแต่ สิบห้า กันยายนก็คือตั้งแต่มันเปิดวันแรกเลยคืออาทิตย์หน้านะครับหนึ่งบัตรผ่านซีซั่นใหม่แล้วก็บัตรภูตดำอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว <laughs> ว่ามาพร้อมซีซั่นใหม่รับเหรียญตราซีซั่นผ่านบัตรผ่านได้และแลกใบเปลี่ยนอาวุธเป็นเหรียญตราซีซั่นได้แลกใบเปลี่ยนอาวุธเป็นเหรียญตราซีซั่นได้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าหมายถึงใบแลกอุปกรณ์บอสเดิมหรือเปล่า โอเคมีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหม อ๋อมีการเปลี่ยนซีซั่นพาสตรงนี้ โดยสามารถนำเหรียญตราซีซั่นที่ได้รับจากการสำเร็จภารกิจบัตรผ่านซีซั่นทั้งหมดไปแลกเป็นใบแลกเปลี่ยนอาวุธสามประเภทได้ขอแจ้งให้ทราบว่าใบแลกเปลี่ยนอาวุธนี้ไม่ใช่ใบแลกเปลี่ยนอาวุธทูบาร่าแต่เป็นใบแลกเปลี่ยนอาวุธเดิมที่ท่านเคยใช้กับอุปกรณ์บอสก็คือเหรียญตราซีซั่นที่มันจะเป็นของใหม่ที่ได้จากบัตรผ่านซีซั่นใหม่แล้วก็บัตรพูดดำเนี่ยนะครับจะสามารถเอาไปแลกเป็นใบแลกเปลี่ยนอาวุธสามประเภทได้ซึ่งไม่ใช่ของทูบาร่านะแต่เป็นใบแลกเปลี่ยนอาวุธบอสอืมข้อสองมามาที่ข้อสองข้อสองนะครับเรื่องนาฬิกาจับเวลาพุค่ะมีให้รับได้เหมือนกับซีซั่นฤดูร้อนเลยนะครับลักษณะการใช้งานก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับคือโอนสถานะตัวซีซั่นหรือว่าตัวโอนเนี่ยจะโอนให้กับตัวที่เราเลือกก็คือตัวรับโอนเนาะตัวรับโอนเนี่ยจะได้เลเวลแล้วก็ skill point เท่ากับตัวโอนนะครับโดยที่ตัวโอนเนี่ยยังเลเวลแล้วก็ skill point เท่าเดิมไม่หายนะครับไม่หายมาที่ข้อต่อมาข้อสามเรื่องของการเพิ่มความสะดวกแล้วก็ปรับปรุงจุดที่ไม่สะดวกนะครับเขาบอกว่าก็จะมีเรื่องของ quest หลักเซเรนเดียแจกสัตว์เลี้ยงน้องกระตุยที่เราดูใน Global Lab ไปแล้วนะครับเออมันก็เพิ่มมาเนาะแล้วก็มีจัดเรียงขยะที่ได้จากมอนในโซนเมเดียซะใหม่อันนี้ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงนะอาจจะรวมเป็นขยะชิ้นเดียวกันเลยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันข้อต่อมาก็คือปรับปรุงรางวัล quest หลักเช่นเหรียญโบราณนะครับอย่างที่เคยคุยกันไปแล้วเนาะแต่ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนเป็นอะไรนะแล้วก็ข้อสี่ก็คือปรับปรุง item drop มอนโซนบาเลนเซียแล้วก็อื่นๆอันนี้ก็คือทำให้โซนบาเลนเซียน่าจะฟาร์มดีขึ้นแหละครับมาที่ข้อที่สี่กันนะครับข้อที่สี่ลดความยากการบวกของทูบัลล่าครับอันนี้บอกเลยว่าเขาจะปรับให้บวกทูบัลล่าง่ายขึ้นแต่ไม่บอกว่าขั้นไหนบ้างอันนี้คิดว่าเขาคงทำตอบรับกับเสียงผู้เล่นใหม่ที่บ่นนั่นแหละว่าเออเราเป็นผู้เล่นใหม่เรามาสัมผัสประสบการณ์ Black Desert แล้วปรากฏว่าโอ้โหการบวกมึง อาร์ เอ็น จี แบบสุดโต่งขนาดนี้กูเล่นไม่ไหวว่ะ <laughs> เออประมาณนั้นน่าจะมีคนบ่นไปเยอะนะครับ feedback น่าจะทำนองนี้เยอะมากจนเขายอมปรับให้ก็รอดูรอดูนะครับน่าจะบวกง่ายขึ้นแหละเออแต่ไม่รู้ว่าขั้นไหนเหมือนกันอันนี้คือสิ่งที่จะมาพร้อมกับซีซั่น plus ในวันที่สิบห้ากันยาทีนี้ครับมันมีของเด็ด <laughs> มันมีของเด็ดที่จะตามมาในวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนนะครับสิบห้ากันยาเนี่ยมันคืออาทิตย์หน้าเนาะแต่ถ้ายี่สิบเก้าก็คือบวกไปอีกสองอาทิตย์นะครับเออยี่สิบเก้าถามว่ายี่สิบเก้าเฮ้ยมันจะมีอะไรมาใหม่ล่ะข้อหนึ่งก็คือเราจะสามารถแลกของทูบาร่า V ทั้งเจ็ดชิ้นเป็นอุปกรณ์บอส ไอ วี ได้ครับจากซีซั่นที่ผ่านๆมาถ้าเราเล่นมาเนี่ยเราก็จะรู้เนาะว่ามันแลกได้แค่ชิ้นเดียวเองหรืออย่างซีซั่นฤดูร้อนนี่คือแลกได้มากสุดสองชิ้นแต่ในซีซั่น plus เนี่ยคุณจะสามารถแลกของทูบาร่า V ทั้งเจ็ดชิ้นเป็นอุปกรณ์บอส ไอ วี ได้เลยทีนี้ก็ย้ำกันอีกทีนึงว่าต้องหลัง patch ยี่สิบเก้ากันยานะถึงจะแลกได้นะครับเราก็จะแลกได้ตระกูลละหนึ่งครั้งเท่านั้นของบอสที่แลกมาก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับคือซื้อขายในตลาดไม่ได้และที่สำคัญมันอยู่ตรงข้อนี้ครับอุปกรณ์บอส ไอ วี ที่แลกมาจะสามารถนำมาบวกขึ้น V ได้ผ่านความพยายามของท่าน อันนี้ผมคิดว่าน่าจะมีวิธีบวกแบบใหม่ อาจจะคล้ายๆกับระดับ V หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ก็ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้นะครับ คือเดาล้วน <laughs> ผมก็เดาล้วนไม่รู้ว่าเขาจะทำระบบบวกแบบไหนมานะครับ ส่วนเรื่องของการบวกขึ้น V ด้วยวิธีการนี้ทำได้กี่ชิ้น ไม่มีเขียนบอก มาลองดูอินโฟกราฟิกที่เขาทำนะครับ กรุณาตรวจสอบภาพด้านล่างเพื่อช่วยให้เข้าใจได้ดียิ่งขึ้น นักผจญภัยซีซั่น plus ถ้าคุณมีอุปกรณ์ทูบาร่าเบนจาเนี่ย คุณจะสามารถแลกเจ็ดชิ้นเนี้ย ก็คืออาวุธสามชิ้นแล้วก็เกราะอีกสี่ส่วนใช่ไหม แลกเป็นของบอสจัตวาตระกูลละหนึ่งครั้งได้ นอกจากคุณจะแลกได้ครบทุกชิ้นแล้ว คุณยังเสริมประสิทธิภาพจนถึงระดับเบญจะได้ด้วยวิธีการใหม่ ซึ่งไม่บอกตรงไหนเลยนะว่าบวกได้แค่ชิ้นเดียว ไม่บอกตรงไหนเลยว่าบวกได้แค่ชิ้นเดียว ตรงนี้มีอะไรไหม แก้ตอนบ่ายสองห้าสิบสอง อันนี้อ่ะอันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ตรงนี้คือเขาแก้บอกว่าถ้าเราแลกส่วนเสื้อมาแล้วนำไปผลิตชุดเกราะเทพที่ล่วงลับ มันจะสามารถเอาไปลงทะเบียนขายในตลาดซื้อขายรวมได้ แล้วตรงนี้มีบอกเลยป่ะไอ้ตรงนี้เหมือนที่ผมไปแปลในเกาหลีเมื่อกี้นี่หว่าใช่ไหมคือบอกว่าท่านจะสามารถเข้าท้าทายเพื่อเสริมประสิทธิภาพอุปกรณ์ เจ็ด อันที่ได้รับให้ถึงระดับเบญจะได้ด้วยวิธีการใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามาในซีซั่น plus ของบอสเมื่อกี้ที่คุณแลกมาเป็น ไอ วี ใช่ไหมคุณจะสามารถเอามาบวกขึ้น V ด้วยวิธีการใหม่ได้ทั้งหมด เจ็ด ชิ้นเลยครับไม่ได้จำกัดว่าทำได้แค่ชิ้นเดียวแต่ว่าเงื่อนไขไอ้วิธีการใหม่ที่ว่านี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นวิธีการยังไงต้องรอเขาบอกอีกทีนะแล้วก็ตรงนี้จริงๆมันจะมีต่ออีกนิดนึงยิ่งไปกว่านั้นอุปกรณ์ทูบาร่าระดับเบญจทั้งหมดที่ถูกเปลี่ยนไปเป็นอุปกรณ์ทั่วไปสำเร็จแล้วไม่ใช่แค่เฉพาะซีซั่นฤดูร้อนปี หกสี่ นะจะสามารถนำไปแลกเป็นอุปกรณ์บอสระดับจัตวาที่ไม่สามารถซื้อขายได้ในซีซั่น plus ได้อีกด้วยตรงนี้ถ้าตีความก็คือของทูบาร่าระดับเบญจที่จะเอามาแลกเนี่ยคุณสามารถเอาของเดิมที่เป็นของทั่วไปจากซีซั่นฤดูร้อนปีที่แล้วซีซั่นฤดูใบไม้ร่วงซีซั่นไหนก็ได้เอามาแลกเป็นของบอสในซีซั่น plus ได้ทั้งหมดเลยนะครับและที่สำคัญนะครับสำหรับระบบนี้นักผจญภัยทั่วไปที่มีอุปกรณ์บอสระดับจัตวาอยู่แล้วเดิมเนี่ยคุณสามารถเอามาเปลี่ยนให้มันเป็นอุปกรณ์บอสจัตวาที่ไม่สามารถซื้อขายได้และเอามันมาตีบวกถึงระดับเบญจะด้วยวิธีการใหม่ได้ครับแต่ว่าล็อกสเปคนะถ้าอย่างถุงมือก็ต้องถุงมือเบคนะถ้าถุงมือลิฟไม่ได้นะจ๊ะถ้ารองเท้าก็ต้องเป็นมอสคานนะจ๊ะไม่สามารถใช้รองเท้าอูลูกอนมาทำได้นะอันนี้สำหรับนักผจญภัยทั่วไปก็สามารถนำของบอส ไอ วี ของคุณเนี่ยมาทำเป็นของที่ไม่สามารถซื้อขายได้แล้วก็เอามาบวกขึ้น V ด้วยวิธีการใหม่ได้เช่นกันนะครับส่วนว่ารายละเอียดว่ามันจะต้องทำยังไงบ้างเนี่ยอย่างที่พูดกันไปแล้วก็คือรอดูนะครับเขายังไม่บอกจบไปกับข้อแรกนะครับจบไปกับข้อแรกมาข้อที่สองกันนะครับข้อที่สองนี่ก็เป็นระบบบัตรเติบโตครับผมเรียกว่า progression guide แล้วกันอันนี้น่าสนใจมากๆถามว่าทำไมระบบนี้ถึงน่าสนใจนะครับระบบนี้จะใช้ได้เมื่อจบการศึกษาซีซั่น plus แล้วแยกเป็นหลายๆหมวดคอนเทนต์โดยจะมีเป้าหมายเป็นแผนผังมาให้เราดู ถ้าสังเกตในรูปนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าสังเกตก็คือมันจะมีอยู่ สี่ หมวดเนาะที่เราเห็นเนี่ย อันนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นหมวด quest อันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นหมวด combat อันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นแบบหมวดล่าบอสหรือล่าสัตว์หรือเปล่า ส่วนหมวดนี้น่าจะเป็นแบบหมวด life skill เลยปะเออหรือว่าเป็นแค่หมวดทำอาหารหมวดเดียว อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ แล้วก็สังเกตว่าเนี่ยมันจะมีเป็น progression tree เป็นแผนผังของการทำสิ่งต่างๆ ว่าเออเราทำอะไรไปแล้วบ้าง เรายังไม่ได้ทำอะไร มันก็จะไล่ไป คุณก็เลือกทำได้นะครับ ก็ทำไปทำไป เวลาทำเสร็จก็จะมีกดของขวัญได้ด้วย แล้วมันก็จะมีแท็บตรงนี้เนาะ ทีนี้จะสังเกตว่ามันมีแท็บข้างบนกับแท็บข้างล่าง ไอ้แท็บข้างบนเนี่ยผมเข้าใจว่ามันเป็นแท็บของเฉพาะคอนเทนต์นี้คอนเทนต์เดียว อาจจะมีอยู่ ยี่สิบห้า อันใช่ไหมให้เลือกทำนะครับ ตอนนี้ทำเสร็จไปแล้ว สิบ อัน พอเราทำเสร็จแต่ละขั้นเนี่ยมันก็จะได้ของตามนี้เนาะ ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า แต่มันไม่ได้มีแค่แยกตามคอนเทนต์ มันมีภาพรวมด้วยไอ้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้านล่างเนี้ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นภาพรวมนะครับ ซึ่งพอทำภาพรวมไปเรื่อยๆเนี่ยคุณก็จะได้เนี่ยบางทีก็ได้หินบวกนะครับ ได้หินคอน ได้อะไรไม่รู้เนี่ยมองไม่ออกเหมือนกัน มีได้กล่อง ได้ประดับแหวนไม่รู้แหวนอะไรเหมือนกัน อันนี้หิน หินอันนี้ดูหน้าตาแปลกๆ มันคือหินบวกขึ้น V หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ รอดูรอดู มันก็มีหลายอย่างเลยนะครับ ก็คือโอ้โหมีหินแปลกๆ หน้าตาแปลกๆ น่าจะเป็นหินแบบใหม่ มีกล่องแจกของไม่รู้แจกอะไรบ้างตามนี้นะครับ หน้าตา progression guide ประมาณนั้น ซึ่งอันเนี้ยเมื่อทำเสร็จไปเรื่อยๆ ก็แยกตามหมวดคอนเทนต์ แล้วก็ในภาพรวมจะได้ของสำหรับพัฒนาตัวละครตามลำดับ อันนี้ตามที่ผมพูดไป ที่สำคัญก็คือไม่ต้องเติมซื้อแบบบัตรผ่านภูตดำนะครับ เป็นระบบที่คุณเข้าถึงได้เลยโดยไม่ต้องเติมซื้อแบบบัตรผ่านภูตดำ สมมุติคุณจบซีซั่นพลัสมากลายเป็นตัวละครทั่วไปแล้ว มันจะใช้บัตรเติบโตเนี่ยได้เลย โดยไม่ต้องเติมเงินเนาะประมาณนี้ เน้นย้ำตรงนี้นิดนึง ภาพที่ผมให้ดูเมื่อกี้เป็นเพียงตัวอย่างที่กำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนา และยังคงมีคำอธิบายเป็นภาษาเกาหลี อาจมีการเปลี่ยนแปลงภายหลังอัปเดตจริง และอาจมีเนื้อหาบางส่วนถูกเปลี่ยนแปลง ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเขาจะแจ้งให้ทราบภายหลังนะครับ คิดว่า สิบห้า กันยายนน่าจะมี detail ของระบบพวกนี้ออกมามากขึ้น หรือถ้า สิบห้า ยังไม่มีอาจจะมาแบบ ยี่สิบเก้า เลยตอนมันเข้าทีเดียว อันนั้นก็แล้วแต่ จี เอ็ม นะครับ เขาบอกว่าเราได้เตรียมทั้งคอนเทนต์และกิจกรรมมากมายในซีซั่น plus หวังว่าจะได้รับความสนใจและการสนับสนุนจากนักผจญภัยทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ แปลว่าของบอสที่ผมแลกกับทูบาร่าที่ทำ V ทั้งตัวในซีซั่นนี้ไปทำของบอส V ของซีซั่นหน้าเลยสบาย ใช่ คือของทูบาร่าซีซั่นเนี้ย V อ่ะคุณสามารถเก็บแล้วค่อยไปแลกของบอส ไอ วี ในซีซั่นหน้าได้เลย ขอบคุณสำหรับเรนเจอร์ระดับอาวุโสด้วยนะครับ มีอยู่ สองท่านด้วยกันคุณ Aluciz กับคุณศุภพรพงศ์ พรพงศ์สุวรรณขอบคุณมาณที่นี้ด้วย ตั้งแต่มรสุมยอดตกก็เริ่มอัปเดตไปในแนวทางที่ดีขึ้นเหมือนกัน ถึงจะมีคำถามในใจอยู่ก็เถอะว่าพวกเองเพิ่งจะทำงานกันจริงๆจังๆกันเหรอ นั่นสิครับ คืออันเนี้ยผมยอมรับเลยนะว่ามันเป็นไปในทางที่ดีมากๆ ผมบอกเลย ผมยอมรับเลยว่าแม่งโคตรน่าตื่นเต้น คืออยากรู้แล้วว่าไอ้ระบบ progression แบบใหม่เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เออตื่นเต้นอยากเล่นอยากเล่น แต่ว่าประเด็นคือมึงน่าจะคิดได้ตั้งนานแล้วไหมหรือยังไง หรือยังไงไม่รู้